ปราชญ์แรงค์ S เกิดใหม่ในโลกเวทมนตร์ล้าหลัง ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ปราสาทราชาปีศาจ ฮึฮึฮึ ฮึฮึฮึ นี่พวกเราทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ราชอาณาจักรอาซุน เป็นเรื่องจริงหรอที่พวกเขาสามารถเอาชนะราชาปีศาจได้ ใช่แล้ว พวกเขาชนะราชาปีศาจได้ วีรบุรุษของพวกเราคือสี่นักปราชญ์ใช่ไหม อึฟ ผู้นำจากทั่วโลก อาหารที่หรูหราและเหล้าชั้นยอด สำหรับผมที่เกิดมาในตระกูลขุนนางหนึ่งในแปดที่ยากจน ที่นี่มันเป็นที่ที่ทำให้ผมกลัวฝ่าราชาปีศาจอีก พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยม ยินดีต้อนรับกลับ พวกเจ้าทำได้ดีมากที่สามารถเอาชนะราชาปีศาจได้ สี่วีรบุรุษคักค่ะ นักปราชญ์แห่งดิน นักปราชญ์แห่งปราชญ์แห่งไฟ นักปราชญ์แห่งลม เพื่อตอบแทนความกล้าหาญของพวกเจ้า ให้พวกเจ้าทั้งสี่คน ขอข้าขอมอบนางสี่จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิ อะไรนะ สี่จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิ ใช่แล้ว จักรพรรดิ มันเป็นนางสำหรับผู้ที่ได้รับเลือกเท่านั้นและ ซึ่งขอชื่อ ชื่อของพวกเจ้าทั้งสี่คนจะได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และพวกเจ้าสามารถใช้นางจักรพรรดิได้อย่างแท้จริงในโลกเวทมนต์แห่งนี้ และนี่เป็นรางวัลที่ข้าอยากให้พวกเจ้า นักปราชญ์แห่งไฟ จากนี้ไปเจ้าจะได้รับนามว่าสี่จักรพรรดิขอรับองค์จักรพรรดิ นักปราชญ์เอลทัสคัก นักปราชญ์เอลทัสถึงแม้ว่าเวทของเจ้าจะล้าหลังกว่าผู้อื่น แต่ว่าผมก็ได้รับนางจักรพรรดิเหมือนกันหรอ ฟึก คือนางของเจ้าต่อไปนี้จักรพรรดิสายฟ้า ผง ฮึกฮึก อืม ขอบคุณมาก อีกครั้ง แสดงความขอบคุณพวกเขาทั้งสี่อีกครั้ง ขอบคุณสี่วีรบุรุษ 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 นี่เป็นช่วงเวลาหลังจากใช้ชีวิตอยู่มาสี่ปี ครั้งหนึ่งฉันเคยขอบคุณ ถูกยอมรับในฐานะวีรบุรุษ นี่นะครับ นี่คือเพจของผู้แปลเลยนะ นี่ เนี่ยเพจของผู้แปลเลยนะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะครับ งั้นก็มาต่อกันเลย ต่อปราชค์แรงค์ S เกิดใหม่ในโลกเวทมนตร์ล้าหลังตอนที่ หนึ่งจุดสอง สิบห้าปีผ่านไป ท่านเอลทัส ท่านเอลทัส หืม ขอบคุณสำหรับการชี้แนะวันนี้ หือ ค่อยมาขอบคุณข้าตอนได้กินพวกมันเถอะครับ ข้าจะไปสำรวจดูว่ามีพวกวัชพืชปีศาจอีกไหม โลกบ้านี่ นี่แสดงว่าฉันเหลือเวลาไม่มากแล้วสินะ ท่านเอลทัส เจ้ามาทำอะไรที่นี่เมอร์ลิน คุณป่วยแล้วทำไมคุณยังพยายามค้นคว้าเวทมนต์ใหม่ๆทุกวัน เจ้ากำลังจะบอกให้ข้าห่วงตัวเองหน่อยใช่ไหม เมอร์ลินข้า วิ่งเร็วเอลทัส ปราสาทราชาปีศาจมันกำลังถล่ม หือ ข้ารู้แล้ว หือ แง่แง่ ปีศาจและลูกของเธอ พวกเขาโดนลูกหลงเพราะการต่อสู้งั้นเหรอ นักปราชญ์ ได้โปรด เด็กคนนี้ เมอร์ลิน เมอร์ลิน ช่วยเขาที อ๊าก รักไป เฮ้ เดี๋ยวก่อน เจ้าคงจำไม่ได้ว่าข้าเป็นคนฆ่าครอบครัวของเจ้า แต่เจ้ากลับมองมาที่ข้าด้วยสายตาที่ห่วงใยแบบนั้น เรื่องนั้นช่างมันเถอะ มันคุ้มค่ากับการได้สอนคนมีความสามารถเช่นเจ้า อืม ที่ข้าพยายามเพราะมีเจ้าจ้องมองมาที่ข้าจากด้านหลัง หืม มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้ามุ่งมั่นที่จะค้นคว้าเวทมนต์ใหม่ๆเพื่อที่ข้าจะได้แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้ เพราะข้าใช่แล้ว ถ้าอยากเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่ง ทุกคนต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงอยากแข็งแกร่ง นั่นเป็นเรื่องจริงสำหรับข้ายังไงก็ตาม มันน่าเศร้าที่ข้าหมดความหวังที่จะไปถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์แล้วล่ะ คุณกำลังพูดบ้าอะไร ถึงเอลทัสจะไม่แข็งแกร่งแต่ว่าจักรพรรดิสายฟ้าแข็งแกร่งที่สุดในโลก เหิง ข้าน่ะแข็งแกร่ง ท่านเอลทัส ท่านเอลทัส ในบรรดาผู้อ่อนแอ แค่นั้นแหละ แต่ในบรรดาผู้แข็งแกร่ง นี่ยังเด็กและมีพรสวรรค์ไม่ได้ ยังเทียบกับพวกเขา ข้า แม้แต่ตอนที่สู้กับราชาปีศาจ ข้ายังเป็นคนเดียวที่อายุเยอะที่สุด ท่านเอลทัส มีข่าวใหญ่ เหิง มีอะไรงั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงดูลนลานขนาดนี้ ที่สถาบันของจักรพรรดิไฟ พวกเขามีทฤษฎีเกี่ยวกับความเข้ากันได้ของเวทมนต์ของพวกปีศาจ อะไรนะ นี่ครับ เป็นเวลานานที่พวกเราได้ทดลองเกี่ยวกับความเข้ากันได้ของเวทมนต์ของปีศาจ ตอนนี้พวกเราได้ทำสำเร็จแล้ว ข้าข้าเข้าใจแล้ว ตามที่ข้าคาดหวังไว้จักรพรรดิไฟช่างน่านับถือจริงๆ ท่านเอลทัสพวกเราทางจะทำยังไงดี พวกเราอย่าไปยอมแพ้พวกเขาครับค่ะท่านเอลทัส ทดสอบกับเมอร์ลินสิ เราใช้แค่เส้นผมเส้นเดียวเพื่อทดสอบ จากนั้นก็เอาไปแช่ในหลอดทดลองทั้งสี่อัน ว้าว จบไปแล้วนะครับ ขอฝากเพจผู้แปลตามนี้เลยนะครับ ปราชญ์แรงค์เอสเกิดใหม่ในโลกแห่งเวทมนต์ที่ล้าหลัง มันกลายเป็นสีฟ้าและสีเขียว แต่นี่หมายความว่าตามงานวิจัยของจักรพรรดิไฟ ถ้าสีเปลี่ยนเป็นสีฟ้าและสีเขียวก็หมายความว่าเป็นธาตุน้ำและธาตุลม และระดับจะถูกแบ่งตามความเข้มของสี นี่หมายความว่าเจ้าได้อยู่ในระดับ เอส ทั้งสองธาตุแล้ว หลอดอันอื่นเป็นสีแดงและน้ำตาล นั่นหมายความว่าธาตุไฟของเจ้าได้อยู่แรงค์ ซี และธาตุดินอยู่แรงค์ บี น่าตกใจจริงๆ เมอร์ลิน ข้าไม่คิดว่าเจ้ามีความสามารถขนาดนี้ ข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถด้านเวทมนต์เพราะข้าเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ เวทมนต์จะถูกแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือดินน้ำลมไฟ ความสามารถของเมอร์ลินในแต่ละด้านนั้นถือว่าสุดยอด ตามหลักสูตรเวทมนต์ หลักสูตรพื้นฐานของโรงเรียนเวทมนต์ พวกเขาจะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของเวทมนต์ในแต่ละธาตุ หลังแล้วหลังจากนี้นั้นเป็นเวลานานและพวกเขาก็สามารถพบความเข้ากันได้ของเวทมนต์ถ้าเด็กที่เกิดมามีความสามารถสูง พวกเขาจะได้รับการพิจารณาที่จะให้เข้าโรงเรียนเวทมนต์ ไม่สิ พูดให้ถูกคือพวกเขาถูกกำหนดมาให้เข้าโรงเรียนตั้งแต่เกิดแล้ว พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อไปทดสอบ ทดสอบแบบนี้ฉันอยากเห็นว่าเอลทัสจะเป็นสีเข้มไหม เธอยังไม่เห็นผลทดสอบเลยนะเมอร์ลินใช่ พูดตรงๆคือฉันอยากเห็นผลทดสอบด้วยตาตัวเอง ฉันไม่เข้าใจเธอพูดอะไร เอลทัสเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิดินนะ ยังไงก็ต้องเป็นสีเข้มแน่นอน แม้ว่าฉันจะไม่สามารถไปถึงระดับสูงสุดของเวทมนต์ได้ ข้าก็สงสัยเหมือนกันว่าข้ามีความสามารถตั้งแต่เกิดเหมือนคนอื่นไหม ข้าต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่ถึงจะทำงานหนักกว่าคนอื่น มันไม่ มันไม่มีสี นี่มันคืออะไรอึงมันไม่มี หมายความว่าไม่มีสีและโปร่งใส หมายความว่าไม่มีความเข้ากันได้ ถูกต้อง ไม่มีความเข้ากันได้หมายความว่าไม่ว่าข้าจะทำยังไง ข้าก็ไม่ใช่คนที่ถูกเลือก ทำไม ทำไมกัน ข้าคือจักรพรรดิสายฟ้านะ มันอาจมีบางอย่างผิดพลาดต้องทดสอบใหม่ใช่ แต่น่าเสียดาย ไม่ว่าจะทดสอบกี่ครั้งผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม ทำไมกัน ท่านพ่อเอลทัส ท่านเอลทัส ท่านเอลทัส แฮกแฮก ในที่สุดข้าก็เข้าใจ ข้าไม่สามารถไปถึงระดับเดียวกันกับจักรพรรดิคนอื่นได้ และว่าทำไมข้าไม่แข็งแกร่งเหมือนพวกเขา เพราะข้าไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ข้าไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์ได้ เพราะข้าไม่ได้ถูกเลือก มันต่างจากพวกเขาทั้งสามที่ถูกเลือกมาตั้งแต่เกิด ข้ามันน่าสมเพช น่าสมเพชจริงๆ แม้แต่วาระสุดท้ายของชีวิตยังต้องมาตายแบบนี้ น่ารำคาญ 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 อาก สกิลการเกิดใหม่ จบไปแล้วครับตอนนี้ ไปต่อกันที่ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ มาต่อกันที่ตอนที่ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ เจ้าเข้าใจแล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อห้าสิบปีก่อนดังนั้นข้าจึงลืมไปว่าข้ามีสกิลนี้ นี่แหละที่ข้าต้องการเมื่อข้าตาย ข้าจะมายังโลกที่ข้าสามารถมาได้คนเดียว ไม่เจอกันนานเลยนะเอลทัสที่รักของข้า ขอบคุณความดื้อรั้นของเจ้าที่ทำให้เจ้าพยายามที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ข้าเห็นมันทั้งหมด เจ้าทำได้ดีแล้วล่ะ แต่ว่ามันจบแล้วหรอ คงหมายถึงเรื่องพวกนี้สินะ เพราะฉะนั้น มันถึงเวลาแล้วสำหรับการเกิดใหม่ครั้งที่สามของเจ้า โปรดเลือกคำขอเจ้ามาสองข้อ และจากนั้นเจ้าจะได้ไปเกิดใหม่ วิธีทำให้แข็งแกร่งขึ้นหรือว่าจะเป็นการเติบโตของพลังเวทถึงสองเท่าล่ะ ไม่ ข้าไม่ต้องการของแบบนั้น ข้ามีความรู้มากมายเกี่ยวกับเวทมนต์ในหัวของข้า ข้าแค่มีเวลานานพอสำหรับการทดสอบแก้ไขเวทมนต์เหล่านี้ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับข้า ฟูฟูฟู ตามที่ข้าคาดไว้ แม้ว่าจะไม่มีความเข้ากันได้ของเวทมนต์ เจ้าก็ยังพยายามจนถูกเรียกว่าจักรพรรดิสายฟ้า นั่นไม่ได้เกิดจากพลังของสกิลแต่อย่างใด แต่มันเกิดจากความสามารถของเจ้า ข้าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าข้าต้องการอะไร ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าพร้อมหรือยัง ข้าพร้อมแล้ว งั้นก็ขอให้เจ้าโชคดีกับชีวิตใหม่ งืงงืงอาความทรงจำกำลังไหลเข้ามาในหัว ใช่ ใช่คำว่าฉันแทนข้าเพราะมันเกิดใหม่แล้ว ฉันคือใคร เหิง ฉันคือเอลทัส ฉันไม่ได้เกิดใหม่เป็นเด็กสี่ขวบเพราะถ้าไปเกิดเป็นเด็กสี่ขวบฉันจะไม่สามารถจำเรื่องราวทั้งหมดได้แบบนี้นี่เอง ขอบคุณเทพธิดาสำหรับการเกิดใหม่ของฉัน ฉันจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ โอ้ ใช่แล้วเกือบลืมไป สำหรับการทดสอบความเข้ากันได้ของเวทมนต์ทั้งหมดนี่เพื่อทดสอบ จบไปแล้วนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่เพจตามนี้เลยนะครับ